ยังคงเป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจไม่น้อย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งมหากาพย์ศาสตร์สงครามน้ำลายกันกลางโซเชียลสำหรับเรื่องราวของนักร้องสาวจากเวทีดังอย่างเบียร์เดอะวอยซ์หลังจากที่หนุ่มกรรชัยเหลืออดโพสต์หมายศาลเตรียมฟ้อง ก็ทำเอาชาวเน็ตได้เข้าวิจารณ์ในหลากหลายแง่มุมทันที แต่ด้านสาวเบียร์ก็ดูเงียบไปจนผิดสังเกตตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดสาวเบียร์ได้ออกมาโพสต์ภาพสุดเซ็กซี่ถ่ายกับกระจกสะท้อนให้เห็นตัวเอง พร้อมฟาดแคปชั่นลอยๆสั้นๆ ได้ใจความว่ารออยู่ค่ะพร้อมกับอีโมติคอนหน้ายิ้ม และมินิฮาร์ท นอกจากนี้เจ้าตัวได้คอมเมนต์ใต้โพสต์ของตัวเองว่า เมื่อไหร่อะอีกทั้งชาวเน็ตรายหนึ่งได้แสดงความคิดเห็นถึงสาวเบียร์ว่า รอหมายศาลเหรอครับ สาวเบียร์จึงตอบกลับว่านอนรอ งานนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปยังสาธารณะชาวเน็ตต่างพากันเข้ามาแซะถึงเรื่องหมายศาลของหนุ่มกรรชักยอรวมถึงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับโพสต์ดังกล่าวมากมายอาทิรออะไรเหรอพี่เบียร์หมายศาลเหรอรอดูผลออกมาค่ะคนสวย มีหมายส่งไปถึงบ้าน หรือยังครับ อาบน้ำอีกวันไหนอารอวกเตี๋ยวเลยจ้า กว่าจะถึงชั้นฟ้ารอไปก่อนนะ หมายมาจริงแอบร้องให้ส่งนี้